สวัสดีครับ ตั๊ก ที เค นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited Option นะครับ เป็นตัวพิเศษครับ ออกห้างล้านสามสองดูรอบๆก่อนครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ กันชนหน้าจะเป็นประมาณนี้ แม็กลายนี้ครับ เบาะหนังทั้งหมดนะครับ เบาะแถวกลางแยกนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ โช้คเปลี่ยนแล้ว พวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เดิมหมดครับ พับเบาะนะครับ พับแบบนี้ สามารถวางของได้ยาว ยาวเลย แต่ถ้าจะเอาขึ้นนะครับ ไม่ต้องเดินไปขึ้นข้างหน้านะ กดดึงตรงนี้ครับ ดึงตรงเดิมครับ แล้วก็ดันขึ้นมาเนี่ยครับ ดึงเนี่ยครับ แล้วก็ดันขึ้นมา เนี่ยแค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมให้ดูในห้องโดยสารครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ Navigator โรงงานครับ เบาะหนังทุกตัวนะครับ แล้วก็ทีมคอนโซลต่างๆเป็น Kevlar หมด อันนี้คือเดิมมันนะครับ หลังคา sunroof เนี่ยครับ ดูแถวกลาง แถวกลางนี่คือเลื่อนได้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะแยกครับ เดิมๆจะเป็นทรงประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวดูในห้องโดยอ่าห้องเครื่องครับ เครื่องเดิม สองจุดศูนย์ นะครับ เบนซิน สี่สูบนะครับ เนี่ยพวกคานเดิมหมดครับ แอร์เพิ่งทำมาปี หกเจ็ด เนี่ยคานเดิมซอกเดิม หัวน็อตเดิมหมดครับ คันนี้มีติดแก๊ส LPG หัวฉีดถังโดนัทมานะครับ แต่ไม่ลงเล่มนะครับ ก็สามารถจะใช้ต่อก็ได้ หรือจะถอดออกก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์หก มันจะเป็นรุ่นที่เป็นแอร์แรงแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มกดตรงข้างๆคอนโซลครับ ที่เขียนว่า Cool Max ครับ ตัวนี้เป็นมือเดียว Minor Change แล้ว ปี สองพันหก ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ติด LPG หัวฉีดถังโดนัทนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดอย่างเดียวนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า ห้า ขอบคุณครับ